จัดชุด หมื่นสองพัน ได้อะไรบ้าง ไปดู ไปไหนล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนนะครับนะอ้าววันนี้มีลูกค้ามาจัดชุดกับน้าเบียร์อีกแล้ว ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทุกคนการจัดชุดเนี่ยน้าเบียร์ไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าว่าจะจัดเท่าไหร่แต่น้าเบียร์ขอแค่ขั้นต่ำที่ สองพัน บาทนะครับเข้าใจไหมเออน้าเบียร์ไม่ได้เป็นคนกำหนดบางคนทักมาบอกนะจัดชุดนี่เท่าไหร่อ่ะก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้ามีตังค์เท่าไหร่ก็ลูกค้าก็โอนมาเราก็จัดให้แค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้เป็นคนกำหนดลูกค้าเป็นคนกำหนดให้เราเนาะแต่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ไปนะครับอย่างเนี้ยหมื่นสองเนี่ยลูกค้าบอกว่าขอเป็น Scorpion ดี ซี แล้วนะที่เหลือก็จัดให้ผมเลยบอกแค่ว่าอยากตกอะไรพูดให้รู้เรื่องหน่อยนะบางคนบอกก็ตกช่อนตกชะโดตกอะไรก็ตกไปหมดแหละตกไปตกมั่วซั่วตัวเหลงอะไรไม่ใช่ไม่ได้นะครับมันจัดทั้งทีเนี่ยมันต้องเลือกให้ตรงนะครับนะอย่างชุดเนี้ยไปตกปลาช่อนแล้วก็ตกกระพงด้วยนะครับก็จัดให้แบบนี้เลยจริงๆอ่ะถามว่าเอาชุดตกปลาช่อนไปตกปลาชะโดได้ไหมได้ครับเอาชุดตกปลาชะโดไปตกปลาช่อนได้ไหมได้ครับเอาชุดตกปลาชะโดไปตกกระพงได้ไหมตกได้ครับแต่ประสิทธิภาพหรือการทำงานหรือการใช้งานมันจะไม่ work มันจะไม่ดีมันจะไม่เท่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับบางคนแบบมีชุดเดียวไปทั่วไทยเลยก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าการใช้งานแบบสมมุติว่าพวกตีไปได้แปดสิบเมตรอย่างเงี้ยเราตีได้ยี่สิบเมตรอย่างเงี้ยแล้วปลามันกินไกลๆมันก็ไม่ได้เหมือนเขาถูกต้องไหมล่ะเพราะฉะนั้นรบกวนโปรดเข้าใจก่อนว่า จะตกปลาอะไรเราก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะกับปลานั้นๆครับผมง่ายๆแค่นี้เลยอ่ะมาดูกันในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับรอกก็จะเป็น Scorpion อ่า เอาแมวไปด้วย ลูกค้า ลูกค้าเอาแมวไปด้วยนะอันนี้ก็อยู่ในชุดนะนี่นี่คือชุด หมื่นสองพัน นะอยู่นี่นะรอกจะเป็น SHIMANO Scorpion DC นะครับตัวนี้เป็นหมุนซ้ายรอบเท่าไหร่รอบแปดนะครับนะปรับตั้งง่ายครับระบบของ
รอบแปด
ดี ซี มันจะมีแค่สี่เบอร์เนี่ยครับตั้งง่ายๆแค่นี้เลยเนาะอันนี้ถ้าแบบ Open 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 แล้วก็บิดตรงนี้ลงมันก็คือการเปิดฝาข้างนะครับนะแต่ว่าลูกค้าก็คงน่าจะใช้เป็นอยู่แหละเราไม่เปิดหรอกนะครับปล่อยไว้เลยเนาะ แล้วก็ปรับคอนปรับหน่วงสายระเบียร์ขึ้นให้แล้วเป็น พี อี หนึ่ง นะครับต่อช็อคให้เรียบร้อยเลยนี่ครับ ต่อช็อคให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะช็อคถ้ารู้สึกมันยาวไปลูกค้าไปตัดออกได้นะครับไปตัดออกได้เอาแค่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับนะอย่าให้ต่อให้มันเข้าไปในรอกถามหลายหลายคนชอบถามว่าต่อช็อคแค่ไหนต่อแค่ไหนก็ได้ครับไม่ให้มันเข้าไปในรอกแค่นั้นเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูกัน
คันก่อนสิ
ละ อ๋อคันเออลืมคันนี่ไบสัน เอ็กซ์ สาม นะครับตัวนี้เป็นลาย X Cross ทั้งคันไกด์ฟูจิต่อกลางสองท่อนนะครับแบบนี้ ก็คือเน้นพกพานะครับหลายๆคนถามว่าท่อนเดียวกับสองท่อนแตกต่างกันไหมไม่แตกต่างมันก็คือเราเอาสะดวกเราอะเอาสะดวกเราเข้าใจป่ะถ้าเราแบบพกท่อนเดียวได้เราก็เอาท่อนเดียวถ้าเราพกสองท่อนสะดวกกว่าเราก็ซื้อสองท่อนแค่นั้นเองไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีสูตรตายตัว
เออมันมัน มันไม่มีอะไรมาบอกว่าเฮ้ยมึงต้องใช้ท่อนเดียวเฮ้ยสองท่อนแข็งแรงกว่าเฮ้ยท่อนเดียวแข็งแรงอะไรยังไม่มีไม่มีนะครับนะก็ชุดนี้นะมาดูราคากันดีกว่านะครับรอก Scorpion DC ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทเนาะถ้าใครอยากได้นะครับนะคันไบสัน เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งสองห้าศูนย์
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนาะนะครับเอ่อต่อมาเป็นสาย พี อี นี่ตัวนี้เป็น Power เอ็กซ์ แปด นะครับตัวนี้เป็นสลับสีทุก สิบ เมตรเนาะราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเป็น พี อี หนึ่ง ทำไมถึงเลือก พี อี หนึ่ง เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเล่นปลาช่อนกับเล่นงานกระพงนะครับก็เล่นสายประมาณนี้พอแล้วนะครับหนึ่งเลยอ่าหนึ่งตัวนี้มันสามารถไปตีข้างทางได้ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับตีข้างทางได้ไม่ต้องกลัวแบบย่าบงย่าบาดเพราะสายมันค่อนข้างหนาแล้วก็เหนียวเนาะตกกระพงก็ถ้าเป็นงาน งานเก็บตกหรืองานอะไรเนี่ยมันมันหลายปัจจัยเนาะเรื่องของการตกกระพงเดี๋ยวระเบียบไว้อธิบายให้คลิปหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับไปต่อมาสายช็อคนะครับสามสิบปอนด์นี่เลือกให้เป็นสามสิบปอนด์เลยเพราะเล่นได้หลากหลายหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่เลยที่เห็นเนี่ยเหยื่อทั้งหมดนี่เลยนะมาดูกันปลั๊ก วี แบส สองตัวเนี่ยตัวละร้อย ร้อยสี่สิบบาทนะครับสองรุ่นนะครับมินนาวกับเนต้านะครับตัวละร้อยสี่สิบบาทสองตัวเนาะแล้วก็เหยื่อยางอันนี้เลยอันนี้เพิ่งมาใหม่เลยเหยื่อยางตัวนี้นะครับความเหนียว สิบสอง เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ คืออะไรนี่เดี๋ยวจะให้ดูอ๋อมยังไม่ได้แกะดูตัวนี้ดีกว่าอันนี้เป็นของ Z-Man Z-Man จะเหนียวอยู่ประมาณสักเอ่อ หก เอ็กซ์ นะครับ หก เอ็กซ์ ก็คือเนี่ยมันก็เหนียวอยู่ระดับประมาณอย่างเงี้ยนะไอ้ สิบสอง เอ็กซ์ นี่คือแบบเหนียวกว่านี้อีกเท่านึงอ่ะคือสุดยอดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเก็บควรเก็บของใครของมันอย่าไปเก็บรวมกับปลายางอื่นเอาไปใส่ถุงรวมกันกับปลายางอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันต้องเก็บของใครของมันนะเพราะว่ามันจะไปทำให้ปลายางอื่นละลายติดกันมันไม่ดีนะครับก็เก็บอย่างนี้เพราะมันเหนียวเป็นพิเศษนะครับนะก็ถุงละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับนะ ต่อมานี่อันนี้ขาดไม่ได้เลยเป็นปลายางในชุดของหัวแบกของระเบียนะครับในชุดของหัวแบกอย่างเงี้ยถุงละสี่สิบบาทมีสิบตัวให้เลือกอันนี้เก็บรวมกับปลายางอื่นได้ทุกชนิดเลยนะครับเก็บรวมได้หมดเลยกบยางแพ็คคู่เก้าสิบเก้าบาทราคาถูกมากนะครับตัวนี้เอาไว้เล่นเปื่อยๆเล่นแบบเบอร์เวอร์เลยนะครับขาดไม่ได้ซอยแปดครับกอแปดในทุกซอยต้องมีราคาเก้าสิบเก้าบาทนะหัวแบกนะเบียร์นี่มาทุกขนาดครับห้ากรัมเจ็ดกรัมสิบกรัมไป นะครับหนึ่งหัวหกสิบบาทเนาะตกปลาช่อนโคตรดีกระพงก็ตกได้นะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญนะสำหรับตกกระพงนะขาดไม่ได้นะต้องมีหัวจิกครับนี่เลยครับเป็นหัวจิกปลายิ้มนะครับห้ากรัมเจ็ดกรัมและสิบกรัมนะครับนะหนึ่งซองได้สองหัว ถุงละห้าสิบห้าบาทนะครับอย่างเงี้ยก็คือห้าสิบห้าบาทสามอันก็เป็นอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับนะ ขาดไม่ได้เช่นกันของใต้น้ำที่นักตกปลาช่อนต้องมีครับกระดี่ไก่ชนตัวละสามสิบห้าบาทสองตัวครับผม แล้วก็ปลายางงานผิวน้ำงาน skipping นี่เลยครับหมูสไลด์มินินะครับ หกสิบห้าบาทพร้อมตัวเบ็ด สาม โอ แล้วระเบียก็ยังเพิ่มตัวเบ็ด สาม โอ ไปให้อีกเผื่อมันหายเผื่อมันขาดนะครับนะตัวเบ็ด สาม โอ วี แบ ตัวนี้ราคาสามสิบห้าบาทอ่ะนี่เลยครับ เล็บฉีกในตำนานที่ทุกคนต้องมีที่ทุกคนต้องเคยฉีกนะครับนะสามสิบบาทนะครับกิฟตัวนี้ จบครับผมเซตนี้ทั้งหมดทั้งหมดเอ้ยมีค่าจัดส่งอีกสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าเราต้องส่งแยกกันลอกชิ้นหนึ่งคันชิ้นหนึ่งเนาะนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้าจ่ายมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผมนะก็ขอบคุณที่หนุนแล้วก็นี่อีกครับลืมไปเรามีสติกเกอร์ให้นี่ลูกค้าบอกว่าผมขอไปแปะเรือด้วยนะไปแปะกล่องด้วยนะจัดไปครับผมสติกเกอร์ที่เรามีนี่นี่นี่แผ่นนี้นี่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 เอาไปเอาไปแล้วก็ชุดใหญ่อีกเอาไปแล้วก็ลูกค้าจ๋าน้าเบียร์พิเศษให้อีกตัวนี้เป็นตัวรีดนะครับที่เอาไปรีดกับเสื้อ รีดกับเสื้อได้เลยนะปกติขายอยู่
วางไปแนวนี้เลยนะคะไม่ต้องกลับด้านนะ
ปกติขายอยู่แผ่นแผ่นละเท่าไหร่นะหกสิบห้าสิบห้าสิบบาทมั้งเออประมาณนะประมาณห้าสิบบาทนะครับก็คือลูกค้าจ๋าเอาวางบนเสื้อแบบนี้เลยนะ
ไม่รู้จำไม่ได้ วางแบบนี้เลยด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องกลับด้านนะ ไม่ต้องไม่ต้องพลิกนะ
อ่า วางวางแบบนี้เลยพอดึงออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
อืม
อ่านะเพราะฉะนั้นเวลาวางก็คือวางแบบนี้วางแปะลงไปลูกค้าจะรีดตรงนี้ก็วางแปะแล้วตอนรีดรีด
ใช่ แต่รีดรีด
รีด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 ไปสักพักหนึ่งรอดูครับให้มันเย็นหน่อยนึงแล้วมันรอดูมันจะเป็นแบบขาวๆขึ้นมาถ้าขาวขึ้นเต็มอ่ะลูกค้าสามารถลอกได้เลยถ้าขาวไม่เต็มก็รีดซับอีกรอบนึงนะครับแปะแล้วก็รีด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 พอรีดเสร็จแล้วลอกออกแล้วในนี้มันจะมีกระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งเป็นเป็นกระดาษอยู่ข้างในเอากระดาษไขอะครับวางทับแล้วก็รีดเตารีดรีดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแน่นขึ้นเนาะนะครับก็จัดไปครับผม